ลูกน้องก็ตายมาแล้วอ่ะแล้วลูกพี่ก็จะตายตังเล่าไอ้เวงเอ้ย <laughs> เราต่อจาก part ที่แล้วนะฮะ part ที่แล้วแล้วก็ ไปตบบัตรเลเวนมาเราต้องไปทำอะไรกันต่ออ่ะเอาปุ่มเปิ่มลืมหมดแล้วเราต้องไปทำอะไรกันต่อเราก็ต้องไปกันต่อที่ quest ถัดไปนะครับไปช่วยลุงใช่ไหม Stonefield ป่ะเดี๋ยวเราไป quest ถัดไปกันดีกว่าครับคือผมจริงๆ Diablo ผมจะมาในแนวแบบว่า gameplay ซะมากกว่านะตอนนี้ <laughs> ผมไม่ได้แบบว่ามี tip trick อะไรเพิ่มเติมแล้วเพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้กันหมดแล้วครับหรือว่าถ้าใครยังไม่รู้อะไรก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะ ก็จะ ไปหาหามาให้ดู ว่าแบบเอออะไรทำยังไงฮะ ช่วงนี้ก็เล่นรอ Diablo มือถือครับ Diablo มือถือผมมองว่า มันมีการอัปเดตหรืออะไรพัฒนาเยอะกว่าตัว Diablo สอง ก็เลยกะว่าจะโยกไปเล่นนู่นนะก็ส่วนใหญ่ก็หนีไปเล่นนิโนคุนี้ครับเป็น สุลต่านไปแล้วตอนนี้เติมยับยับ อดใจไม่เติมไม่ได้จริงๆนะนิโนคุนี้ โอเคป่ะลุยกันต่อ เราจะไม่พูดถึงเกมอื่นแล้วเราจะมา หลักๆอยู่ที่เกม Diablo นะครับตอนนี้ก็คงแบบผมก็คงเดินเดินตีๆไปเพื่อหาทางไป Stonefield นะจะแตกก่อนไหมเนี่ยอาเชเจอพุยอาเช <laughs> โอเคเจอแล้วครับ Stonefield นะฮะระหว่างทาง เอาตรงนะจะรอดหรือเปล่าเนี่ย สภาพที่เราเจอไอหินนี้แหละแต่ว่าสภาพเรายังแบบเวลอะไรอะเวลสี่เวลสี่ไม่มีอะไรเลยเวลสี่ไม่มีอะไรเลยลูกน้องเราต้องช่วยแล้วนะโอเคสวยเฮ้ยลูกน้องเดี๋ยวนี้เก่งขึ้นนะเนี่ยเฮ้ยดูไม่โง่ดูไม่โง่ไม่ได้เล่นกันนานดูไม่โง่นะเราอะเราดูยิงเป็นนะ <laughs> อ่าอัพให้ได้สามสิบเอ็ดก่อนเนาะ แล้วค่อยไปอัพอย่างอื่นเพื่อใส่โมนาดมันได้ร้อยกว่าปะถ้าจำไม่ผิดแต่ถ้าจำผิดก็ขออภัยครับ <laughs> ตัวพ่อนี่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 อยู่นี่ นี่โอ้โหเอาเรื่องอยู่ตัวพ่อ ตัวพ่อช็อตไม่เลิกเลย นั่นไงลูกน้องก็อ้วกก็ไปโง่ตายตรงน่วงงาลูกน้องก็ตายมาแล้วอ่ะแล้วลูกพี่ก็จะตายตังเล่าไอ้เวงเอ้ย <laughs> โอ้ยไม่ได้เล่นนานแบบไม่ชินมือจัดๆเลยครับโอ้โห ตายได้อย่าง ชาญฉลาดเหลือเกินผม โอเคเดี๋ยวเรากดยา speed แล้วก็ run ไปเลยแล้วกันครับต้องรีบไปซะละต้องรีบไปแล้วเอ้ยโอ้โห โอ้โหนี่มันเปิดโหมดอะไรเนี่ยเปิดโหมดโหดมาเหรอโอเคตายอยู่ตรงนี้ ตัวชื่อแบบโอเคมาดิมาดิครับ มาดิครับ มาดิครับมาดิครับนอนๆมาดิครับมาดิครับ ผมว่า ก็ก็ได้เรื่องอยู่นะไม่ได้เล่นนานคือแบบง่อยง่อยจัดง่อยจัดปกติจะ speedrun โชว์เทพๆไปแล้วง่อยจัดตอนเนี้ยอ่า skill เดี๋ยว อัพเพื่อเอา static field ก่อนปะบุ้ยเสือกไปเบิ้ลอันนู้นอีก oh my god จำไม่ได้แล้วอัพอะไรเดี๋ยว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 เราค่อยอัพใหม่ก็ได้ ตอนนี้เรายังไหวอยู่แค่จะไปช่วยลุงนะครับตะลุงนะลุงไปช่วยตะลุงแต่เราหา warp แถวนี้ก่อนเพื่อไปเอาของเอายาเปิด warp ก่อน เกมถ่าย map นะครับเกมถ่าย map หรือผมต้องเวลก่อนวะแม่งไม่ไหวเนี่ย <laughs> ไม่รู้กี่ part จะจบนะสำหรับตัวนี้ Raider มีไปกี่อาทิตย์แล้วก็ไม่รู้ เพิ่งมาเล่นมันเอาไว้เล่นช่วงยามว่างคนเดียวอะไรได้นะ ไม่จำเป็นต้องแข่งขันมากสำหรับเกม Diablo นี้แต่ส่วนตัวมองว่า Diablo มือถืออ่ะมันจะเป็นแบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เลยเรียกว่าแบบคือเดินเจอคนใน map เลยอะไรเงี้ยตอนที่ผมได้เล่นทดสอบมาก็รู้สึกแบบเอ้ยเจ๋งนะเจ๋งเลยอ่ะแต่ถ้าใครไม่ชอบ Diablo สามก็คือเกลียดเลยนะ <laughs> ผมพูดอย่างนี้เลยถ้าใครไม่ชอบ Diablo สามนี่คือเกลียดเลยนะไอ้ Diablo มือถือเนี่ยก็แต่จริงๆมันโหลดฟรีอ่ะใคร อยากเล่นก็ลองทดสอบกันได้ครับผมแนะนำก็ไม่ได้เสียหายอะไรอยู่แล้วเกมมันโหลดฟรีนะแต่มาเล่นกับผมดูคลิปผมช่วงนี้ก็จะเน้นพูดคุยกันแล้วกันนะครับโอเคครับไปครับนอนๆโอ้โหอย่างหนืดเลยครับอ้าเจอแล้วโอเคไปเราเปิดทุก warp นะครับเพื่อเพื่ออะไรไม่รู้นะครับสำหรับ warp นี้แต่ก็จะเปิดไงอ่าเดี๋ยวซื้อใบส่องมา fast hit recovery ตีไม่ติดชะงักกับอันนี้เหรอผมใส่นี้ดีกว่าอันนี้ใส่นู้นมี off อันนี้ขายทิ้งไปขายทิ้งไป นี่ส่องขายทิ้งไปขายทิ้งไปมาซื้อใบ warp เพิ่มอ๋อซื้อสมุด warp เลยดีกว่าเอาใส่ไปใส่ไปใส่ไป แล้วก็ซื้อยาฟ้าเผื่อไว้ซื้อยาฟ้าเผื่อไว้สูตรผมก็ตามที่เคยบอกไว้นะครับผมจะไม่ซื้อเรียกว่าไม่ซื้ออะไรอะ <laughs> ไม่ซื้อสมุดส่องเพราะว่ายังไงเดี๋ยวก็มาส่องในเมือง work กว่าอยู่แล้วไม่ค่อยได้พกสมุดส่องอยู่แล้วมันมัน drop ง่ายครับมัน drop ง่ายเราที่ซื้อสมุดส่องไปซื้ออย่างอื่นดีกว่าโอเคไปกันต่อครับ บุมบัมบุมบัมคิดว่าคลิปนี้จะช่วยลุงจบกี่นาทีเนี่ย เดินยั้งนืดทองก็ไม่มีตอนนี้ผมกำลังหาอะไรอยู่อะ <laughs> คือไปเจอถ้ำลงไปต่อแล้วต้องไปเอาใบถ้ำจากอีกฝั่งหนึ่งเพื่อกลับมาที่เสาลุงอันนี้ผมจะเดินเปิดแมปก่อนสำรวจก่อนไม่ได้เล่นนานสำรวจก่อนว่าตัวเองต้องทำอะไรบ้าง โอ้ลืมจริง ผมลืมจริงไม่ได้เล่นนานแบบนี้มันมีต้องทำอะไรปะไม่มีเนาะไม่อ๋อนี่ไงเอ้ยไม่ลืมไม่ลืมตอนแรกคิดว่าเป็นอยู่อีกแมปโอ้ไม่ลืมหรอกครับอยู่ที่ว่าอยู่ที่ว่าจะหลงไม่หลงแค่นั้นอ๋อลงไอ้นั่นลง Forget Tower เออเก็บ Forget Tower แต่ว่า Forget Tower มันไม่ได้อยู่แมปนี้เนาะมันอยู่อีกแมปหนึ่งโอเคไปเดี๋ยวเราไปที่ต้นต้นไม้นั้นเพื่อเอาของกันเลยดีกว่าแล้วก็กลับมาช่วยลุงก็น่าจะเป็นอันเสร็จสิ้นพิธี แต่เราต้องค่อยๆไปว่ะจะบุมบัมบุมบัมเหมือนสมัยนู้นไม่ได้ครับสมัยนู้นของมันโหดนะครับ สมัยนู้นแทบจะเป็นโนหนึ่งแล้ว <laughs> โอ้โห แทบไม่เล่นเลยนะเราอะหนีไปเกมอื่นจนคนก็อ้า โอ้ my god <laughs> โชว์ความตายหลายรอบมากจัดๆโอเคเดี๋ยวเอางี้นะเดี๋ยวเราซื้อลูกน้อง <laughs> ซื้อลูกน้องไปช่วยซื้อทหารรับจ้างไปช่วยก่อนหกสิบบาทเองเปิดแมปไปอยู่แล้วก็ไปกลัวอะไรโอ้โหไกลอยู่เด้อไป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 ลูกน้องฉลาดแก้บั๊กปะแก้บั๊กแบบลูกน้องเดินโง่ แก้หรือเปล่านะ <laughs> ไม่ได้เล่นอ่ะใครเล่นใครรู้ว่าบอกผมได้นะครับว่าเขาแก้บั๊กว่าลูกน้องเดินง่อยเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้โอ้มันชอบเฝ้าศพอะดิสู้ได้ไหมตรงนี้โอ้แล้วกดขวดยาเบิ้ลเจริญละโอ้เจริญละโอ้ โอ้เจริญละโอ้ต้องหลอยอ่ะจริงต้องหลอยเอาจริงอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ผมบอก ที่สุดเลยนะว่าแม่งเล่นยากมากตอนต้นรู้สึกแม่งยากจัดเมียเนโคกับดูอิดอะที่รู้สึกว่าแบบเล่นสบายดูโดยเฉพาะดูอิดเลยนะเล่นสบายจัดๆเพราะว่ามันมีหมามีสัตว์โอ้โหแล้วดูตีดิอุ้ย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 เดี๋ยวก็ตายอีกหรอก เดี๋ยวก็ตายอีกหรอกโอ้โหเฮ้ยบ้าไอ้บ้าต้องอัพแล้วมี skill อะไรช่วยแล้วอ่าอันนี้เวลหกผมมัน speed เกินไปปะวะแม่งเลยแบบเวลเวลไม่ได้ปะวะอุ้ยตายโอ้โห โอ้เสียเชิงเลยอะเสียเชิงเลยอะเสียเชิงจัดๆเลยอะเจองี้ใครเขาจะมาดูช่องกูวะเนี่ย <laughs> วิ่งก่อนวิ่งก่อนตัวเลยนะมองว่าควรไปอัพเวลก่อนพูดเลย ควรไปฟาร์มเวลก่อน แต่ใจร้อนแบบนี้ก็นั่นนะตามนั้นนะ หรือว่าผมใช้สูตรนี้เลยไม่สนใจ <laughs> ไปลุ้นระดับหน้าอะไรเงี้ยโอ้เออก็พอไหวไปลุ้นระดับหน้าก็พอไหวสูตรแบบไม่สนใจอุ้ยสู้ได้ไหมได้ได้ สูตรนี้มันย่อมได้อยู่แล้วสูตรไม่สนใจโอเคเดี๋ยววาร์ปกลับก่อน <laughs> ตอนนี้ณตอนนี้เราก็กำลังจะสุยดุยอยู่ในถ้ำนะฮะสุยดุยสุยดุยคืออะไรวะสุยดุยอะสุยดุยอะกำลังจะเข้าไปในถ้ำที่มันลึกกว่าเดิมนะครับ ขออัดมานาก่อนอ่ะเติมยานิดหน่อยไปเราไปลุยกันเลยดีกว่าฮ่าฮ่าโย่ค่อยๆไปมาเปิดวาร์ปเผื่อไว้ด้วยอ่ะ เพื่อเราแตกกลางทางอืมอืมตกใจนึกว่าจะแตกตั้งแต่ตรงนี้แล้วคิดถึงบรรยากาศมันอยู่เหมือนกันนะแต่แบบว่า จะให้มันติดเหมือนช่วงแรกก็ผมไม่ไม่ค่อยติดเกมใดเกมหนึ่งอะถ้าเกิดเขาเรียกว่าอะไรไม่มีการอัปเดตอะไรใดๆเลยอะ อันนี้ส่วนตัวผมเลยนะ แต่ก็ถ้าถามว่าความสนุกมันยังอยู่ไหมมันยังอยู่ตรงนี้ตรงนี้ไม่น่าใช่แล้วตรงนี้ไม่น่าใช่แล้วไปดีกว่าเสียเวลาผมแบบเป็นสายแบบลุยนะแบบกึ่งกึ่งแบบไม่ไม่จำเป็นต้องเคลียร์ map หมดอะไหนไม่จำเป็นต้องสู้ก็ไม่ต้องไม่ต้องสู้ครับ แต่ไหนแบบว่าเนี่ยอย่างเงี้ยก็ก็สู้ไปเพราะแม่งวิ่งตามเราไม่เลิกค่อยๆไปค่อยๆไปน่าจะชัวร์สุดนี่น่าจะมีตัวชุบเหมือโอเคอยู่นี่ อยู่ปะเราหาชั้นสองกันดีกว่าเพื่อขึ้นไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงยิงแรงเหรอยิงแรงเหรอยิงแรงเหรอเจ็บนะเจ็บนะ เราเจ็บนะนายอุ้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 ยเยอะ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 อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ เยอะอีกแล้วเหรอขอตีทีนึงขอตีทีนึงแปะแปะ แปะ มาตีมันง่อยอย่างวะอุ้ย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  ตัวแรงเหรอออกตัวแรงเหรออุ้ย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 ตันเหรออุ้ยอุ้ยมาเยอะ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 หนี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 มามุมนี้อ๋อลืมกดโอ้โห skill มีตั้งเยอะตั้งแยะใช้ไม่หมด อ๋อใช้ผิด skill โหย ไม่ได้เล่นนานไม่ได้เล่นนานใจเย็นครับใจเย็นอย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งด่าผมโง่นะอย่าเพิ่งด่าผมโง่นะผมโง่จริงนะ <laughs> โอเคโอเคไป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 ผมว่าผมว่าใกล้ทางไปแล้วใช่ไหมตายไปซะโอ้ยผมว่าจะตายไปซะโดนธนูลุมเยอะนี่ไงทางไปอีกชั้นหนึ่ง เลเวลสองแล้วก็ค่อยขึ้นไปอีกทางหวังว่าจะถูกเอ๊ถูกแหละ <laughs> มันไม่คุ้นนะดิผมไม่ได้เล่นนานก็เลยแบบกังวลเกิดการกังวลหน่อยๆอ่าโนวามายังโนวายังไม่มา Static Field มาก่อน Static Field skill ชนบอสในตำนานของพวกเรานะครับมาแล้วมาแล้วตัวประหลาดประหลาดมาแล้วตัวเจ็บๆมาแล้วอ่า F อุ้ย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 หืม มาน้ำหมดเหรอ ฟาดได้ไหม ฟาดมันจะตายไหมเออตายว่ะ เออโชคดีที่ตายเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เป็นทางไปต่อหรือว่ามันคือชั้นสองมันเราลงแล้วมันต้องขึ้นใช่ ผมว่าผมผิด อ่าขอเลือดไว้หน่อยดีกว่าปะ ปะ <laughs> ช่วงแรกแม่งโคตรง่อยเลย ไม่ใช่แม่งครับผมเนี่ยโคตรง่อยเลยผมว่าต้องขึ้นหวานเนี้ย ไม่น่าใช่หรือว่าใช่วะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอไปจุดก่อนละกันคือลืมจริงอ่ะลืมเลยอ่ะ เช็คชัวร์ก่อนผมว่าผมต้องขึ้นว่ะ ผมเชื่อในสัญชาตญาณตัวเองว่า เราเล่นแล้วเราต้องจำได้ครับแม้จะหยุดไปสี่เดือนเต็มๆนะฮะแล้วเราก็จะวิ่งไปแบบไม่กลัวตายเลยนะฮะซึ่งไม่ไม่ว่ามอนมันจะเยอะแค่ไหนเราก็จะฝ่าดงมันแล้วก็กดปั๊มยาแล้วก็วิ่งนะฮะโคตรเอาบอกเลยอุ้ยอุ้ย ผมจะตายเพราะผมชะงักนี่แหละอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 รอดว่ะเฮ้ยย่อทีเนี้ยกลับเนี่ยมันจะกลับยังไงถ้าผมคิดผิดอ่าเห็นไหมคิดถูก <laughs> ฉลาดสุดๆโอ้โห โอเคเรามาเวลที่นี่ดีกว่าไหม ดูเป็นไปได้สุดแล้วโอ้โหตีบอล <laughs> เป็นไปได้ เป็นไปได้ ช็อตชิงชิงสายชิงอ่ะโทษทีครับอืมเราจะหา warp ก่อนเอาเราหาความเป็นไปได้ที่เราจะรอดชีวิตก่อนดีกว่าเฮ้ยเอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะค่อยๆไปไหม ค่อยๆไปไหมเนี่ยเนี่ยพอพวกมันวิ่งมาแล้วก็ ค่อยๆสู้มา สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ เดี๋ยวไปช่วยลุงไม่ได้นะ เก็บเวลอะ ถือว่าเราเก็บเวลปะสู้ตรงนี้ถือว่าเราเก็บเวล เออ เรามีโล่ช่วยกลัวทำไมเราไปจัดการตัวชุบชีวิตดีกว่าปะ ไหนก่อน หาตัวชุบชีวิตก่อน นี่นี่อยู่นี่ อยู่แถวนี้ก็ต้องโดนช็อตไป I need mana มัน โอ้โห ช็อตมันไม่ค่อยเจ็บหรอ ต้องไฟเหรอ เดี๋ยวรอซีซั่นหน้านะ ผมค่อยมาเล่นจริงจัง อันนี้แบบแวะมาเล่นว่ะ โทษทีว่ะที่ไม่เก่ง <laughs> ขอเอ้ยเจอแล้ว ผมเจอแล้ว เจอตอแล้ว
Not enough mana.
เจอตอแล้ว กูเจอตอแล้ว ตอเบลเลอร์เลย แม่งดักวาร์ปกูแน่เลย <laughs> กูเจอตอแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย จะได้ช่วยลุงจริงๆแล้ว โคตรทรหดเลย ชีวิต หนังชีวิตจัดๆ บอกเลย รอบนี้หนังชีวิตจัดๆ อ่ะ เอาลูกน้องไปช่วยด้วย ฆ่าพวกนี้ก่อน ใกล้ๆ ฆ่ามัน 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 มันไม่ตายวะ เอาให้ตายสักตัวสองตัวก่อนไป อืม เออ ดีนะ โดน skill น้ำแข็ง ถ้าไม่โดน skill น้ำแข็งนี่มีตายนะเนี่ย มีตายนะเนี่ย ตายยังเขียด สิบสองเลยเหรอวะ อืม อัพ Charge Bolt ไปก่อนละกันไป เพื่อให้มันมีพลังหน่อย อันนี้ balance หน่อย โอเค balance ไปก่อน เพื่อใส่ของ หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเค ไปเพื่อน เราอย่าไปกลัว เราเจอของที่เราตามหาแล้ว อ๋อ นี่ไง โอ้ย ใช้ Static Fury มาตัวเดียว อ๋อ ช็อต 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 นี่ไง เลือดลดไวด้วย โอ้โห แล้วก็ตบด้วย เลือด เลือดลดมันเป็นเปอร์เซ็นต์ไง นะ โหดขนาดนี้ไม่เล่นได้ไงนะ เออ ตัว โอ พี ของเซิร์ฟเลย เนี่ย ง่ายนิดเดียว
Tree has an aura of magic about it.
อ้าว เต็ม อืม ทิ้งอันนี้แล้วกันนะ ไป กลับบ้านกันวัยรุ่น เปิดวาร์ปใหม่แม่งเลย นี่ โหดจัดอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปช่วยลุงของเรา แล้วเราก็จะได้ที่ส่องของฟรีแล้วครับทุกคน เราจะได้ไม่ต้องมานั่ง อุ้ย ของทองว่ะ แต่ก็ทิ้งอยู่ดีว่ะ จริงๆ เวลเท่านี้แล้วเราไปฟาร์มอยู่ในไอ้ Stonefield ได้นะ เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้ไอ้นี่ดีกว่า เราค่อยฟาร์ม stone เดินไกลจัง เดินไกลจัง วาร์ปมานี้เดินไกลจัง Stonefield เอาฟาร์มอยู่นี่ได้นะ ข้างล่างตรงนั้นนะมันเขาเรียกจะเรียกว่าไงเดียวมันที่สำหรับฟาร์มเวลนะ เอาจริงๆแล้วอะสำหรับแบบฟาร์มก่อนขึ้น act สองอะไรเงี้ยว่าไปใดๆ มันแล้วแต่เทคนิคคนเล่นด้วยนะ เอ้า แล้วเมื่อกี้ไปกดเติมยาฟ้าหมดเลย เพราะว่าข้างล่างนี้จะได้ค่า อี เอ็กซ์ พี ที่คูณเยอะมากครับ ข้างล่างไอ้เสาเนี่ย จิ้มมั่วเหมือนกัน ไม่เปิดดูอะไรหรอก สวยงาม ปะ ไปช่วยลุงตาม step ผมแล้ว ผมก็จะช่วยแล้วก็ไปเลย แต่ทีนี้ผมจะ ฟาร์มดีไหมเนี่ย ไปเถอะ ไปช่วยแล้วก็ไปเลยดีกว่าแบบ เราจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อ โอเคครับ และ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์แนะนำขอบคุณมากๆครับ ที่ไม่ทิ้งกัน ติดตามด้วยครับ